สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Sho Channel นะครับวันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม Roblox Map Nether World วันนี้ก็จะมาสอนทำ DN กับ นี่นะฮะ จะมาสอนทำ DN กับริวฮะสวายนะฮะ เกียร์นี้ที่จริงเกียร์นี้ผมเพิ่งฟาร์ม ได้เลเวล80นะฮะตัวนี้เกียร์นี้จะใส่ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล80นะครับ จะมาสอนทำนะ อย่างแรกเลยที่ต้องเตรียมของที่ต้องเตรียมก็คือ การ์ด นะ อะไรวะแล้วดูนะ การ์ดอันนี้ที่ผมไป แล้วก็ เงิน 15,000 นะ ก็คือ 1,500,000 แค่นี้ฮะ ส่วนวิธีการทำก็ตามมานะ แต่ผมไม่แน่ใจนะวิธีเรียกอะ วิธีเรียกให้พร้อมเราพร้อมกับสองตัวนี้ ผมทำไม่ได้อะผมเรียกได้แค่ตัวเดียว น่าจะทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ไม่เข้าใจ คือมันต้องทำยังไง ทำยังไงถึงจะเรียกสองตัวได้ โอเคนะฮะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า จะสอนทำ DN ก่อนนะ วิธีการทำ DN ก็คือโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาตรงนี้ครับ มาตรงสมาร์ทนะฮะ แล้วก็เข้าไปในห้องสมาร์ทโฟน ในห้องสมาร์ทนะฮะ เราขึ้นไปข้างบนชั้น3นะ แล้วมาตรงนี้นะครับ ห้องนี้จะเปิดทุกๆ30 นาทีนะ ก็เข้าไป เข้าไปได้เลย ก็จะมาอยู่ในห้องนี้นะฮะอย่างแรกเราต้องมาคุยตรงนี้ก่อนมั้ง คุยตรงนี้ไม่แน่ก็มาคุยตรงนี้เลย คุยตรงนี้เสร็จมันจะให้เราไปตี DN นะ DN ก็จะอยู่ในดันเจี้ยนตรงนี้นะ นี่ จะให้เราไปตี DN นะฮะ มันจะมีเลเวล70กับเลเวล90ถ้าเราตีเสร็จแล้วเราเฟซตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราเฟซเสร็จตรงนี้ถ้ามีของครบก็ คุยตรงนี้ก็จะได้ DN เลย แต่ผมไม่แน่ใจเรียกการ์ด2ตัวจริงๆ เรียกการ์ด2ตัวยังไงวะ ช่างมันเถอะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นคอร์สสอนทำตัว ริวฮาเซอร์ไวนะ อ๋อแล้วก็ลืมบอก การที่จะเรียกไรเดอร์มาได้ต้องเป็นไรเดอร์ตัวนั้นต้องเลเวล80นะหรือว่า ต้องเป็น บอสในเรื่องนั้น แล้วก็หรือว่าเป็นพระรองนะครับ ถึงจะเรียกมาได้ แต่ต้องเลเวล80ก่อน ต่อไปก็มาสอนทำริวขั้นแรกคือริวฮาเซอร์ไวเลเวล80นะฮะ วิธีการทำครั้งแรกก็ โอเค สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ ได้เนาะ สิ่งแรกที่ต้องมี ผมมีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้สองอัน แล้วมันจะมีสองอัน แล้วก็จะเป็น Mirror Part มีป่าวะ ดูแป๊บนึง อันนี้ สองอันเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นลูกกลมๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ผมไม่น่าจะแลกมามั้ง เดี๋ยวพาไปดู หมดดิ นี่อันนี้อันนี้ อันนี้นะฮะ นี่อันนี้ หนึ่งอันนะครับ ส่วนวิธีการหา คือ ถ้าจะขาก็ได้นะครับ หรือว่าไปลงบอลลัดก็ได้ ลงบอลลัดก็มีโอกาสได้นะครับ ไอ้กระจกมิเรอร์ ไอ้กระจกอันนี้ กระจกอันนี้สามารถลงบนราคาได้ หรือจะคราฟก็ได้ ส่วนคราฟคือใช้เงิน10,000 เยน10,000เยน กับอันนี้หนึ่งอันนะฮะ นาฬิกาทราย ส่วนนาฬิกาทรายนี้ก็มีวิธีหาคือเลขใจจริงพร้อมกับ ลงดันโอดินนะฮะ ส่วนนี้คือส่วนอันนี้ก็ ส่วนอันนี้ทำเฟส ลูกีนะ ได้ทำเฟสไอ้คุกะ ก็ถ้า12เสร็จก็ตามมานะฮะ ผมก็ เดี๋ยวก็นะ ลองเดินมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาคุยนะฮะ มาคุยเสร็จมันจะให้เราไป จะให้เราไปทำอะไรวะ ถ้าไม่ผิดคุยเสร็จมันให้เราไปอ๋อ คุยเสร็จมันจะให้เรามาเก็บคาร์ดตรงนี้ เก็บคาร์ดเสร็จก็ไปคุยต่อ แล้วทีเนี้ย คุยเสร็จแล้วก็ คุยตรงนี้เสร็จแล้วมันจะให้เราไปตีโอจา ตีโอจาเสร็จก็เข้าไปที่เดิมฮะ ที่ทำห้องดีเอ็นเลย พอตีโอจาสวายนะอยู่ในบอลลัด บอลลัดลูเคีย ตีโอจาสวายเสร็จ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่าเราเฟซตรงไหน ไม่สิต้องบอกตีเสร็จแล้วลงเฟซ แต่ผมเสียดายตรงนี้ป่ะมันไม่มี เออ แล้วเฟซตรงนี้ไง ลงเฟซตรงนี้ ลงเฟซตรงนี้เสร็จมันจะให้อันนี้มา มันจะให้เกียร์เรามา ต้องเช็คดูด้วยนะว่ามันมีเกียร์อยู่หรือเปล่า มันจะให้เกียร์อันนี้มา แล้วนี่แหละครับ ถ้ามีเกียร์นี้แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้ามีเกียร์นี้แล้วก็ ถ้ามีเกียร์นี่แล้วก็ ตามมานะฮะคุยกับตัวนี้ คุยกับไอจี อีกตัวนะฮะ นี่ฮะไอจีจะอยู่ชั้นนี้ เขาจะยืนอยู่ตรงนี้คุยเสร็จมันจะให้เรามา เรามีมาไม่แน่ใจหรือว่ามันเอาเก็บผมก็ไม่รู้ แต่ยังไงวะ โอ้ยมันเก็บไปแล้วอะ อันนี้มันจะให้ทิ้งกล่องของตัวอย่างนะฮะ เกียร์แบบนี้นะฮะจะคล้ายๆเป็นเข็มขัดดีเค แต่ว่าเป็นแนวคล้ายๆกระจกอะกระจกสีดำ ถ้าได้นำมาปุ๊บ เราก็ไปคุยกับไอจีเบิร์ดตัวเดิม เราก็จะได้โยคะสว่าง ก็ไปคุยกับไอจีตัวเดิม คุยกับไอจีตัวนี้นะ คุยเสร็จเราก็จะได้ร่างสบายมา แบบนี้ เนี่ย จะไม่ได้ไม่พออีกแป๊บนึง นี่ฮะแบบนี้ อยู่ร่างสว่างนะฮะ ใส่เกียร์ แบบรู้ๆไปเลยใส่เกียร์ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเกียร์ริวให้อยู่แล้วคนเล่นโอชา แต่ถ้าผมเล่นโอจาดีกว่าโอจาแรงกว่า นี่นะตีปกติ600กว่า มันหนัก มันหนักตี800 900 skill แรก เราดูดเลือดด้วยนะครับตัวนี้ ไปดูไป skill แรกนะฮะ skill แรกก็ราวๆ8,000 skill ที่สอง เราก็9,000นะ skill ที่สาม skill ที่3ของเขาเท่าไหร่ 929,000ไม่ดีเอาไปขอลอง skill ที่2 34,000 35,000 46,000มา46,000นะฮะ ulti คืออะไรตั้งแต่ขอดูกัน รอดูมากันได้รอ skill ulti กูดาวโอ้โห ตัวจะหมดแล้ว ต้องตัวไปไหนลองดูดิ ulti มันก็อยู่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวจะ ตัดไปตอนที่ ดู นะอันนี้หมดพอดีนะ ดูอันตรายหมด skill หน้าพอดี แล้วเดี๋ยวจะไอรีวิวดีเอ็นต่อ โอเคแล้วก็หมดแล้วนะ คืนล่างแล้วก็ ตัดไปดีเอ็นนะ เดี๋ยว ยิงเกียร์ดีเอ็นก่อน ไม่ได้บันทึกไว้ หาก่อน โอเค จะใส่เกียร์ดีเอ็นได้ต้องมี DN level 80ส่วน จะเรียกตัวมาได้ต้อง เป็นตัวเลเวล80เท่านั้นนะแล้วเป็นไม่ใช่พระเอกด้วยต้องเป็นพระรอง โอเค โอเคเดี๋ยว ตัดไปตอนที่อยู่เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ มาอยู่เสร็จแล้วนะมาดู skill แรกกัน skill แรกจะเป็นกดให้เลือกสี่หมวดนะหมวดแรกหมวด blaster จะใช้ skill 2และ skill 3ไม่ได้นะมันเป็นของ ulti ก็คือนี้ ก็คือ ulti ของคนนี้นะ อยู่ที่3,300 skill อะไรแล้วนะ ยิง1 1,000 2,000ทีละ1,000ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แล้วก็มาลองอันนี้กันดีกว่าเรียก แต่มันเลือกได้แค่เดียวผมไม่เข้าใจว่าจะเลือกอันที่สองยังไง โอเคเลือกเสร็จเราก็ต้องมีการ กดเรียกนะฮะ skill R เป็น skill เรียกนะ skill E เป็น skill ท่านะ ถ้ากด R กลายเป็นโยกก็จะหายประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี skill มองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็มันตีครับ มันจะฮิวเลือดเรา โดยมองเห็น แค่ฮิวเลือดเราเฉยๆครับประมาณนั้น เราไม่เข้าใจอ่ะ เราต้องเลือกยังไง แต่มันเลือกได้แค่ตัวเดียว เราเห็นก็มีคนเลือกถึงสองตัวได้นะ แต่ทำไมเราทำไม่ได้ไม่รู้ โอเคประมาณนี้นะฮะ อ๋อแล้วก็มีท่านี้นะมี ท่านี้ก็ตีเลยครับตามแล้วแต่ stamina เรา ถ้าเราไปอยู่ stamina เราก็ตีเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า